Whoa, guess what? Another game over. I got burned, but you're the real loser. I don't know why I wasted my
อ่ะก็มาต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับ ก็เพราะว่าอย่างแรกที่เราต้องมีคือ นี่นะครับแป๊บหนึ่งเอ่อเดี๋ยวมาสอนสร้างกันนะครับ อย่างแรกที่เราต้องมี อย่างนี้ก็ก็ต้องมีคือแบบอย่างแรกอย่างแรกก็ต้องมีไม้ แล้วก็ใช้จะเพจไม้ เอ่อ command block นะครับ command block ก็น่าจะรู้กันแล้วแหละเสกกันยังไงนะครับ ก็จะมีป้าย แล้วก็ เอ่อ มีอะไรอีกวะ มีประตูครับ ประตูอันไหนก็ได้นะครับ อันไหนก็ได้ตามสบาย แต่ผมชอบประตูนี้สวยดีนะครับ แล้วก็เออมีอะไรบ้างวะโอเค น่าจะหมดแล้วครับ อุปกรณ์ก็มีเท่านี้ครับ โอเค อย่างแรกคือถ้าเกิดใครยังไม่รู้ว่า command block ใส่ยังไง กดไปไปแป้นพิมพ์ครับ เปิดเชทก่อนด้วยครับ กดทับ เขียน give นะครับ เดี๋ยวอีกสองเดี๋ยวนะ ทับ give give นะครับ แล้วก็เขียนว่า at p แล้วเขียนว่า command block ครับ c o m m a n d แล้วก็เว้นวรรคแบบนี้ครับ ต้องมีเว้นวรรคแบบนี้นะครับ b l o c k ใครไม่รู้ก็มันอยู่ข้างบนนะครับ อันแรกเลยสีส้มๆอ่ะกดไปครับ แล้วก็ได้ command block มาหนึ่งอันนะครับ เมื่อกี้ผมมีหนึ่งอันกลายเป็นสองอันนะ อย่างแรกให้เราทำคือขุดบล็อกไปครับสองอัน เอ่อสองบล็อกครับ วาง command block วางเอ่อเอ้ยไม่ใช่ วาง command block แล้วก็เขียนไปนะครับคำสั่งว่าทับ q แล้วก็เป็นวรรคครับ แล้วก็เขียนว่า at p ครับ แล้วก็กดบวกไปเลย โอเค at p แล้วก็เอาไม้ปิดครับเอาไม้ปิดแล้วก็วาง texture plate ไปเลยนะครับ วาง texture plate ไปเลยแล้วพอปุ๊บแล้วก็ให้เราสร้างบ้านครับสมมตินี่มันเป็นบ้านผมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็ตัดไปตอนสร้างบ้าน โอเคครับ ผมก็ได้สร้างบ้านเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามานอนกันก่อนเลยครับ โอ้โหยังไม่ได้เหรอ มันที่มันตกเร็วๆดิเฮ้ยเฮ้ยสอง นอนครับ นอนครับนอนเลย โอเคครับก็ตื่นมาเป็นแบบนี้ครับก็เราได้สร้างบ้านอะไรเสียเพิ่งสร้างบ้านอะไรแบบนี้แล้วก็แบบแล้วเขียนไปอะไรแบบนี้ของคุณนะครับเขียนอะไรก็ได้ครับ แล้วผมไม่เขียนนะครับก็แบบ ผมเป็นเอาสมมติว่าผมเป็นคนธรรมดาเงอะ เงอะ เงอะบ้านอะไรเดี๋ยวเงอะ เงอะทักก็เพจด้วยเงอะ เออตายครับ เราต้องเอาเป็น survival เพราะผมอยู่ใน creative เลยไม่ตาย สมมติผมเป็นคนธรรมดาเป็นเออนายเออ เงอะอะไรเนี่ยเงอะเงอะ เออเราเปิดประตูเป็นด้วยเงอะ เงอะ เงอะทำไมเราตายครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ